ได้มีการส่งตัวแทนมาครบพร้อมที่จะเริ่มต้นทำงานหรือยังคะ
ครบแล้วครับแล้วก็ ถ้าผม จำวันไม่ผิดน่าจะวันที่เท่าไหร่นะ
ประชุมวันที่ 13 วันที่13
13ครับก็มีทั้งภาค เอกชนและก็ส่วนราชการที่เขามีความ ชำนาญเรื่องดูแลเรื่องทั้งเรื่องสังคมเศรษฐกิจ เรื่องเงินเรื่องงบประมาณหรือนโยบายสาธารณะครับก็ต้องดูว่าแล้วเมื่อทำงานไปแล้วมันจะได้ ดีแค่ไหนแต่น่าจะเป็นเรื่องที่ดีที่จะทำให้ประชาชนมีข้อมูลในการออกเสียงลงคะแนนในเรื่องพวกนี้ครับ
พรรคการเมืองส่งนโยบายมาแล้ว
เขาทยอยส่งครับ
Deadline วันสุดท้ายวันไหนอะครับ 20 วันก่อนวันเลือกตั้ง
ครับ
ท่านเลขาคะถ้าเกิดว่านโยบายที่ส่งมาแล้วตรวจสอบไม่ผ่านแต่พรรคการเมืองเขานำไปหาเสียงแล้วเนี่ยค่ะจะไม่เกิดปัญหาในอนาคตขึ้นหรอ
ไม่มีไม่ผ่านเพียงแต่ว่าให้ ครบถ้วนตามที่กฎหมายกำหนด แต่คณะกรรมการอาจจะมีข้อสังเกตว่าสิ่งที่พรรคบอกว่าวิธีการหาเงินมาหรือวิธีความเสี่ยงความคุ้มค่าอย่างนี้ครับ เราอาจจะมีข้อสังเกตให้กับประชาชนในการเป็นข้อมูลแต่เรื่องพรรคนโยบายเป็นเรื่องของพรรค ถ้าเขาทำตามเงื่อนไขต้องผ่านให้เขาครับ
ข้อสังเกตของคณะกรรมการนี้กกต.เปิดเผยต่อสาธารณะ
เราเปิดเผยทั้งตัวนโยบายและข้อสังเกตครับ
ระยะเวลา ช่วงไหนจะเปิดเผยช่วง
จริงๆก็จะพยายามทำให้เร็วที่สุดนะครับต้องก่อนอย่างน้อยก็ต้องเป็นข้อมูลก่อนที่จะลงหย่อนบัตร
ตอนนี้พรรคการเมืองใหญ่ๆส่งมากันหมดหรือยัง
ผมไม่มีข้อมูลแต่พรรค เขาจริงๆเขาเริ่มส่งมาตั้งแต่วันที่สมัครแบบบัญชีรายชื่อแล้วแต่มีบางพรรคอาจจะยังส่งไม่ครบ เจ้าหน้าที่ก็ทยอยตรวจคือ เจ้าหน้าที่จะตรวจก่อนคือเจ้าหน้าที่ ของสำนักงานเนี่ยก่อนที่จะ ทำ paper ทำรายงานให้กับคณะที่ว่านี่แหละครับในการให้ความเห็นนะครับอีกทีนึง มันก็จะทุ่นเวลาพอสมควรเพราะว่ามีคนกรองให้ชั้นหนึ่งแล้ว
ถามเรื่องประชามติค่ะเห็นมีข้อเรียกร้องให้มีการขยายวันลงทะเบียนสามารถทำได้ไหม
ผมพูดเรื่องภาพรวมพอดีมันเป็นวันสุดท้ายเมื่อวานตอน 6 ทุ่ม ภาพรวมของการ ลงทะเบียนนะครับก็ ในเชิงปริมาณเนี่ยผู้ลงทะเบียนมากกว่า ปีที่แล้วทั้งนอกราชและนอกราชอาณาจักร นี่ยังไม่รวมการลงทะเบียนทาง ไปรษณีย์และก็ที่ไปแจ้งในสำนักทะเบียนต่างๆนะครับก็ตอนนี้มีจำนวนผู้ลงทะเบียนมากกว่าปี 66แต่ว่าถามว่า ระบบเรารับการลงทะเบียนได้ดีแค่ไหนก็อย่างเมื่อวานเนี่ยครับมีคนลงทะเบียนเกือบ2 ล้านคนในระบบจากคือคนสุดท้ายก็อย่างที่ว่าครับก็มาลงวันสุดท้ายอยู่ดี มีแบบ ของสสเนี่ยมันลงประมาณ 900,000 ประชามติ1 ล้านคนโดยประมาณนะครับนั่นก็แสดงว่าระบบเราสามารถรับ การลงทะเบียนได้อาจจะติดขัดบ้าง นิดๆหน่อยๆก็เท่าที่เราให้คนมอนิเตอร์ดูนะครับ ถามว่าจะ ขยายเวลาได้หรือไม่ณวันนี้ขยายไม่ได้ หนึ่งก็คือเพราะด้วยเงื่อนเวลาต้องทำอย่างอื่นตามที่กฎหมายกำหนดเมื่อนับไปถึงวันที่8หรือวันที่1ที่เลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ย เมื่อเราได้การ คนลงทะเบียนเสร็จ เราต้องไปทำบัญชีแยกบัญชีของผู้มีสิทธิ์ผู้ที่ลงทะเบียนนอกราชอาณาจักรออกไปแล้วก็ไปทำบัญชีของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั่วไปที่แสนกว่าหน่วยเนี่ยนะครับมันมีงาน ธุรการที่ต้องทำ ถามว่า3วันเนี่ยจริงๆเน้นไปที่3วันเพราะสสเนี่ยให้ไปหลายวันแล้วตั้งแต่20ถึงวันที่5แต่ ประชามติเนี่ยให้ไป3วัน ก็ จริงๆลงทะเบียนไม่ยาก ถ้าเตรียมข้อมูลพร้อมก็ผมถามหลายท่านนะทั้งประชาชนทั้งพนักงานเองก็ใช้เวลา3นาที ลงทะเบียนทางไปรษณีย์ไม่ต้องเดินทางไปลงทะเบียนที่อื่นก็หยิบโทรศัพท์มาแล้วก็ ลงทะเบียนได้เลยใช้เวลา3นาที3วัน แต่ละคนมีเวลา 4,320 นาที แค่เจียดเวลา3นาทีก็ลงทะเบียนได้ไม่ต้องรอคิว ถ้าบริหารจัดการดีๆลงทะเบียนทันแน่นอนครับ เหมือนกับวันเลือกตั้งก็เหมือนกันวันที่8แล้วกำหนดวันที่8ทุกคนก็ต้องบริหารจัดการให้อยู่ในวันเลือกตั้ง เมื่อเรามีเวลาจำกัด3วัน เราก็ต้องรับผิดชอบตัวเองที่จะต้องลงทะเบียนให้ได้ภายใน3วันครับ ไม่มีการขยายครับ
ถ้ามีการขยายออกไปแสดงว่ามันจะกระทบกับระยะเวลาในการจัดทำประชามติ ถ้าเกิดไม่ครบตามเงื่อนเวลาก็คือจะทำให้การทำประชามติเป็นโมฆะ
ไม่ได้เป็นโมฆะแต่ว่ามันมีกิจกรรมอื่นต้องทำหลังจากที่ลงทะเบียนแล้วต้องจัดทำบัญชีรายชื่อของผู้ที่ลงทะเบียนต้องจัดทำรายชื่อของผู้ที่ไม่ได้ลงทะเบียนที่ปกติที่102,000 หน่วยนี่นะครับต้องเอาไปติดที่สถานที่ปิดเพื่อให้ประชาชนตรวจสอบว่าชื่อตัวเองตกหล่นหรือไม่มันใช้เวลาในการทำงานอยู่เหมือนกัน ก็นี่ก็คือ งานเลือกตั้งหรืองานประชามติ แต่ละวันมันมีงานของมัน ตามกฎหมายอ่ะแล้วก็นับถอยหลังไปถึงวันเลือกตั้ง ก็จริงๆอย่างที่บอกแหละครับว่า ผมว่าจำนวนคนลงทะเบียนก็น่าพอใจครับมากกว่าปี66แล้วก็จริงๆระบบเราก็ไม่ได้ เสียหายอะไรสามารถรับการลงทะเบียนได้ มากกว่า1 ใน 3มาลงทะเบียนพรุ่งนี้เมื่อวานนี้ทั้งนั้น2 ล้านคนเนี่ยครับ
ไอ้ความต่างของคนที่ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตกับคนที่ลงประชามตินอกเขตเนี่ยมันห่างกันหลายแสนอยู่นะฮะ
ถ้าเท่าที่ผมมีข้อมูลเมื่อเช้าผมตรวจดูประมาณ 600,000 คนจริงๆคือการอย่างที่บอกว่ามันคนละ เรื่องกันแล้วกัน คนลงทะเบียนวันที่1เพื่อไปเลือกสสวันที่1นั่นหมายถึงว่าไม่ สามารถไปวันที่8ได้ แต่ถ้าอยากจะออกเสียงประชามติ ก็ลงทะเบียนออกเสียงประชามติในวันที่8แต่ไม่ใช่ไปสถานที่หน่วยปกติ ไปสถานที่ที่เขาอยู่ณวันนั้นก็ต้องลงทะเบียนแต่จะไปคิดแทนว่า เขาจะต้องลงทะเบียนทั้งสองอย่าง มันก็คงจะไม่ถูกเพราะอย่างที่บอกว่าเราดูความเคลื่อนไหว ของการลงทะเบียนช่วง3วันเนี่ยคนลงทะเบียน เรื่องสสเนี่ยก็ไม่ได้ลงประชามติเขาอาจจะด้วยตัวเขาเอง เราก็ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่แต่จะบอกว่าคนลงทะเบียนวันที่1ต้องลงทะเบียน นอกเขตของประชามติด้วยครับแต่ว่า ห่างกันประมาณ 600,000 ก็คือตอนนี้ณวันที่สิ้นสุดเนี่ย คนลงทะเบียนนอกเขตสสเนี่ย2 ล้าน 2 2 ล้าน 2 2 ล้านเกือบ2 ล้าน 3นะฮะ กับคนลงทะเบียนประชามติเมื่อวานเนี่ยวันเดียว1 ล้านคนรวมแล้ว1,509,000ก็ประมาณ 1.6 ล้านครับ
มันมีปัญหาว่าคนบางส่วนเนี่ยวันที่8เขาอยากไปทำประชามติแต่สมมติทะเบียนบ้านเขาอยู่กรุงเทพเขาอยากไปทำนอกเขตเขาต้องไปต่างจังหวัดเขาไม่สะดวกไปฮะก็เลยเสียสิทธิ์ตรงนี้ไป
นี่แหละครับต้องลงทะเบียนนะครับ ต้องลงทะเบียนเขาต้องลงทะเบียน
เพื่อไปต่างจังหวัด
ไม่ใช่ครับคือหลักการลงทะเบียนนี่หลักนี้คือทั้งสองเรื่องนี่คือหลักอำนวยความสะดวก อยู่ที่ไหนสามารถออกเสียงลงคะแนนได้ทุกแห่ง เพียงแต่ว่าในเรื่องสสเนี่ย มันมีเรื่องการขนส่งบัตรไปนับที่เขตมันถึงให้มีการลง ทะเบียนล่วงหน้าลงคะแนนล่วงหน้าได้เพราะมันต้องเอาบัตรไปนับที่เขตทั้ง400เขต เพราะต้องลงหมายเลขในเขตนั้น แต่ประชามติเนี่ยเขาไม่ให้ลงทะเบียนล่วงหน้า แต่ให้ลงทะเบียนนอกเขตในวันเลือกตั้งเพราะอยู่ที่ไหนก็ลงได้ไม่มีเบอร์ นับคะแนนที่นั้นเลยนับคะแนนที่หน่วยนั้นเลยแต่เพียงแต่ว่าพอมันมาจดกันเนี่ย มันเหมือนกับว่าเอาคนลงประชามติคนลงสสทำไม ลงทะเบียนประชามติล่วงหน้าไม่ได้เพราะกฎหมายมันคนละหลักการ แต่ว่า ถ้าวางแผนดีๆถ้าต้องการ ให้มีการไม่ให้อยากได้เลือกทั้งสองอย่างครับ ผมคนกรุงเทพสมมติ วันที่1ผมไปเชียงใหม่ ผมจะไปลงคะแนน ที่เชียงใหม่ เพื่อลงคะแนนล่วงหน้าสส แต่วันที่8ผมไปภูเก็ต ผมสามารถลงทะเบียน ประชามติ ที่ภูเก็ตได้ ต้องนี่แหละครับคือความมันอาจจะซับซ้อนกฎหมายแต่ถ้าไล่ดูดีๆไม่ได้ซับซ้อนนะครับ
ท่านคะแต่ว่าปัญหาก็คือว่าอย่างคนในกรุงเทพอะเขาไม่ได้ไปต่างจังหวัดหรอกค่ะเพียงแต่ว่าเขาว่าไม่สามารถอยู่ในเขตที่เขามีสิทธิ์ได้เขาจะไปเลือกที่เขตอื่นอะมันลงประชามติมันลงตรงนั้นไม่ได้อะค่ะ
ตอนนี้เหมือนคนยังไม่เข้าใจ
ในระบบมันขึ้นว่าให้ไปจังหวัดอื่นอย่างเงี้ย
อืม ใช่มัน
ในเขตคือลงทะเบียนเขาเรียกว่าลงทะเบียนนอกเขตจังหวัดประชามติครับ
ก็เลยคนที่
ใช่มันต้อง
อยู่จังหวัดเดียวกันเนี่ยแต่ว่าไปเขตนั้นไม่ได้เนี่ยวันนั้น
ไม่ได้ ไม่ได้
ก็เลยต้องไปข้ามจังหวัด
ครับครับ
ไม่เสียสิทธิ์ตรงนั้นนะ
ครับ จริงๆมันเป็นเรื่องของกฎหมายบางครั้งก็ไม่ได้โทษว่าเราดูแลประชาชนไม่ดี บางทีกฎหมายมันออกแบบมาเป็นอย่างนั้นแต่หลักเขาคือบอกว่าลงทะเบียน ที่ไหนอยู่ที่ไหนก็ลงทะเบียนได้แต่ถ้าเราอยู่ในจังหวัดนั้นเราต้องลง ในจังหวัดของเราเพราะมันไม่ใช่นอกเขตจังหวัด
พอมันมีบทเรียนแบบมีปัญหาหลายอย่างแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ามีโอกาสครั้งหน้าที่มีประชามติหรือเลือกตั้งก็ดีเนี่ยกกต.อาจจะมีโอกาสที่จะใช้ดุลยพินิจอีกครั้งหนึ่งเพื่ออำนวยความสะดวกให้คนเพิ่มขึ้นมากไหมในการตีความกฎหมายไง
ดูการแข่งถ้าเป็นการแข่งขันมันไม่เหมือนใช้ดุลพินิจให้เพื่อให้เกิดความยุติธรรมการแข่งขันคือ กฎเกณฑ์ต้องชัดเจนเพราะมีผู้แพ้มีผู้ชนะ ไม่เหมือนการใช้ดุลพินิจเพื่อให้ความเป็นธรรมหรือความยุติธรรมให้กับคนแบบนั้นไม่ใช้ดุลพินิจได้การ กฎเกณฑ์กฎหมายมันถึงต้องเคร่งครัดถ้างั้นเราหมายถึงว่าเราก็สามารถทำอย่างไรก็ได้ที่เราบอกว่าเป็นความเป็นธรรมหรือความยุติธรรมเราต้องทำตามกฎเกณฑ์เพราะว่ามันมีคนได้คนเสียทุกเรื่องที่มีการแข่งขันแบบนี้ครับ แต่ว่าควรจะมีการแก้กฎหมายโดยหลักควรจะมีการแก้กฎหมาย
ท่านคะ ไอลอกับบก.ลายจุดมารอพบท่านเขาบอกว่าอยากจะเรียกร้องให้ปฏิรูปกกต.ไปถึงขั้นว่าให้รื้อระบบกกต.ตรงนี้ท่านมองยังไง
เดี๋ยวจะเจอกัน
นี่ผมอยู่ข้างหลังนี่แหละครับ
เอามาแล้วเนี่ย
ผมมาแล้วพี่สวัสดีครับพี่แบงค์ครับ
โอเค สวัสดีสวัสดีครับ
ผมขออนุญาตครับ คุณยิ่งชีพเชิญยิ่งชีพโอเค
นะ
ผมมีคำถามแรกก่อนว่ากกต.มีหน้าที่ในการจัดการเลือกตั้งและการลงประชามติถูกต้องหรือไม่ครับ
ถูกต้องครับ
ถูกต้องนะครับการที่ท่านเลขาเนี่ยให้สัมภาษณ์ในช่วงต้นเนี่ยว่าก่อนหน้านี้นะครับว่าพรรคการเมืองและนักการเมืองเนี่ย ไม่ควรที่จะออกไปรณรงค์ในการที่จะชี้นำในการที่จะแสดงจุดยืนว่าตัวเองเนี่ยรับหรือไม่รับรัฐธรรมนูญเนี่ย อันนี้ คุณแสวงได้กล่าวไว้ตอนต้นว่าทำไม่ได้ถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องครับ
และต่อมานี่ตกลงแล้วทำได้หรือทำไม่ได้ครับ
จริงๆได้แถลงไปแล้วว่าทำได้เพราะอย่างมาตรา
ทำได้
17เนี่ยเขาบอกให้กกต.กำหนดจริงๆ เรากำหนดเพื่อความเรียบร้อยแต่ว่าเมื่อ มาพิจารณาดูแล้วนะครับว่าเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญก็เลยให้ไม่ต้องกกต.ก็เลยไม่ได้ออกกฎเกณฑ์อะไรเพียงแต่ว่า
ครับ ครับ
คนเป็นพรรคอาจจะมีภาระมากกว่าประชาชนเพราะพรรคเวลาทำอะไรเนี่ยต้องอยู่ภายใต้กฎหมายพรรคต้องอยู่ภายใต้กฎหมายประชามติต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย สสตอนนี้มันมาเจอกันพอดีเขาจะมีเราก็ต้อง เหมือนกับเราต้องดูแลเขาด้วยเพราะ
เข้าใจแต่ว่าตอนนี้สถานการณ์คือพรรคการเมืองเนี่ยและนักการเมืองเนี่ยเขามีความกังวลเพราะว่าสังคมหรือแม้แต่ประชาชนเนี่ยมีความกังวลว่าสิ่ง
ประมาณ ทำได้แล้วครับทำ
คำพูดของท่านเลขาเนี่ยทำให้เกิดความสับสนนะครับตกลงว่าทำได้หรือทำไม่ได้ซึ่งต่อมาเนี่ยตอนแรกบอกว่าทำไม่ได้นะครับแต่ต่อมาท่านเลขาก็ได้มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าสามารถทำได้แล้ว
ใช่ครับ
แต่ว่าตอนนี้สังคมเนี่ยยังมีความคลางแคลงใจจะสังเกตจากว่าตอนนี้พรรคการเมืองทั้งหลายพรรคการเมืองไหนไม่กล้านะฮะ
ก็
ผมอยากให้ท่านเลขาเนี่ยช่วยตอกย้ำ จะกล่าวขอโทษหรือว่าจะพูดให้เกิดความมั่นใจอีกสักครั้งหนึ่งว่าพรรคการเมืองหรือ นักการเมืองเนี่ยสามารถ แสดงจุดยืนเรื่องว่ารับหรือไม่รับร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้
ทำได้ครับ
ทำได้นะครับ ถ้าผมจะขออนุญาตให้ท่านเลขาช่วย เขียนข้อความนะครับ
ไม่ต้องมาแค่นั้นผมพูดแล้ว
ไม่สะดวกเลย
นี่พูดต่อหน้าสื่อ
โอเค ถ้าอย่างนั้น ผมถามต่อนิดหนึ่งว่านักการเมืองเนี่ยเขามีปัญหาว่าเวลาเขาไปรณรงค์เรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ย เขาไม่รู้อย่างค่าเดินทางค่าการจัดการทำเวทีอะไรทั้งหลายเนี่ย เขาไม่รู้ว่าจะเอาหมวดเนี่ยเอารายค่าใช้จ่ายตรงเนี้ยอยู่ในหมวดไหนของค่าใช้จ่าย ทางกกต.จะมีทางออกเรื่องนี้ยังไง
จริงๆพรรคการเมืองเนี่ยเขามีอะไรเขามีเจ้าหน้าที่ในเรื่องการเงินการงบประมาณอยู่แล้วเขาต้องรู้กฎหมาย
เขารู้แต่ปัญหาก็คือว่ามันไม่มีหมวดเรื่อง ลงประชามติเนี่ยฮะมันไม่มีหมวดลงดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยฝากมาบอกว่าเนี่ยเป็นไปได้หรือไม่ที่กกต.เนี่ยจะให้ความเห็นนะครับออกมาเป็นออกเรียกเป็นกรณีพิเศษขึ้นมาว่าสามารถที่จะมีหมวดคือเขามีปัญหาทางเทคนิคมันไม่มีหมวดลง แม้เวลาไปคำนวณเดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้ง
มันอยู่จริงๆไม่ได้เป็นปัญหาเลยคือ
ไม่เป็นปัญหากกต.แต่ว่าพรรคการเมืองมีปัญหา
ไม่ใช่ ผมฟังผมคนละ
อธิบายได้ครับได้ครับ
ผมบอกตั้งแต่แรกว่าพรรคครั้งนี้ต้องดูกฎหมาย3ฉบับ พรรคการเมืองใช้เงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยต้องอยู่ในกฎหมายพรรคการเมือง แต่ประชามติไม่มีค่าใช้จ่าย แต่ว่าถ้าเลือกตั้งสสเนี่ยมีค่าใช้จ่ายแบบพรรคกับแบบแบ่งเขต ถ้าเกิดมันเส้นแบ่งมันก็คือเนื้อหาที่คุณไปพูด คุณต้องระวังให้ดีเพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้ไปหาเรื่องหรอกครับแต่คู่ต่อสู้คุณจะหาเรื่องแค่นั้น
ไม่ใช่มันระเบียบมันไม่เคลียร์ปัญหาก็คือว่ามันมีระเบียบเกี่ยวกับเรื่องหมวดที่ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องการเลือกตั้งใช่ไหมครับแต่พอมันเป็นค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับลงประชามติมักพรรคการเมืองไม่สามารถหาหมวดลงได้จะเป็นใส่หมวดไหนครับนะลองแนะนำมา
ก็บอกว่าลงในกฎหมายพรรคไงครับ
ลงว่า
กฎหมายพรรคต้องมีค่าใช้จ่ายทุกบาททุกสตางค์เลย
ไม่แต่ว่าในระเบียบกกต.มันไม่มีระบุว่าเป็นค่าใช้จ่ายในหมวดประเด็นเป็นประเด็นทางเทคนิคฮะท่านจับประเด็นผมไม่ได้
โทษ
ท่านจับประเด็นผม
เดี๋ยวผมจะแจ้งแนวทางให้พรรคเพื่อเกิดความชัดเจน
เดี๋ยวมันจะคุยกันอีกทีนึงนะคะขอเวทีสื่อมวลชนได้สัมภาษณ์ท่านเลขาต่ออีกสักนิดนึงได้ไหมคะคุยกันเนี่ย
โอเคครับ จริงๆได้ครับจริงๆเป็นเรื่องภายในนะแต่ว่าผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเดี๋ยวไปรอที่ห้องก็ได้ผมยินดีต้อนรับ
ได้ครับได้ครับขอบคุณครับ ไม่ผมว่าเนื่องจากว่ามีสื่ออยู่ตรงนี้ผมถือโอกาสนะนิดหน่อยนะครับ
เดี๋ยว
ไม่จริงๆผมจะชวนสื่อไปถ่ายรูปเลยซ้ำ
ท่านเลขาจะให้สื่อเข้าไปถ่ายข้างในด้วย
ไม่เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องสื่อสารประชาชนท่านเลขาเนี่ยทำความผิดพลาดนะครับทำให้เกิดความสับสนการที่ประชาชนเนี่ยนะครับที่ติดตามเรื่องนี้เนี่ยเรามาติดตามเรื่องนี้ขอให้ท่านเลขาเนี่ยได้ทำหน้าที่อย่างถูกต้องเนี่ยผมคิดว่านี่เป็นเรื่องที่ดีเป็นโอกาสให้กับท่านเลขาแล้วนะครับส่วนว่าเพราะถ้าผมรบกวนเวลาของสื่อมวลชนผมก็รอจนวาระที่สื่อมวลชนเนี่ยเขาไม่มีประเด็นแล้วหรือมีประเด็นอื่นไหมฮะ
มี
อ๋อมีนะฮะท่านงานผมขออภัยครับได้ครับเชิญครับครับได้ครับ
ครับครับครับ ครับ
ท่านค่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตนะคะ
เอาว่าต่อ
ท่านเลขาคะกรณีของงบประมาณนะคะที่ใช้ในการทำประชามติพร้อมเลือกตั้งสสอาจารย์สมชัยก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าทำไมถึงต้องใช้ 3,000 ล้านทำไมถึงไม่ใช้คณะกรรมการกปนชุดเดียวกันเพื่ออำนวยความสะดวกไม่ให้เกิดความสับสนนะคะ
จริงๆผมบางทีต้องมาอธิบายทุกเรื่องอะนะ ถ้าคนอ่านกฎหมายดีๆก็จะเข้าใจอะ มีหลายเรื่องที่ คนอ่านกฎหมายไม่จบแล้วก็มาแสดงความเห็นก็จะไม่ได้ว่าอะไรนะก็รับฟังนะครับ คือคนเนี่ย ถ้า คนหมายถึงกปน ถ้าประชามติ มัน10 บวก 4หมายถึงว่ามีถามว่าทำไมเขาต้องเอา4คนเข้ามากปน ก็หมายถึงว่าเห็นไหมครับเราทำประชามติสองขยักขยักแรกคือเลือกสสขยักที่สองคือ เลือกออกเสียงประชามติแล้วเสร็จต้องนับกระดานนะครับนับคะแนนช่วงนับคะแนนนะสำคัญเพราะเรานับไปพร้อมกันมันต้องใช้กระดาน3กระดานวันนั้นไม่ใช่รอทีละกระดานแล้วนับเสร็จวันนั้นในหน่วยจะนับ3กระดาน ก็ คนจึงเป็นจำนวน14คนต่อหน่วยในการออกเสียงประชามติพร้อมกันกับสสไม่ได้บอกว่าจะลดนะนี่คือตัวกฎหมาย ก็ส่วนการบริหารจัดการก็เป็นเรื่องของแต่ละหน่วยไปครับ ถามว่าประหยัดเหตุคืออย่างถ้าเราเลือกเหตุผลที่
ท่านผู้ชม
ครม.อันนี้เป็นอำนาจครม.ในการกำหนดวัน
เดี๋ยวก็ไปคุยกันต่อใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตกลง
ออกเสียงประชามติ
ไม่ต้องเขียน
วันเดียวกับ
พูดแล้วตรงนี้ว่าพรรคการเมืองกับนักการเมืองรณรงค์ได้เต็มที่
สสเลือกสสไม่ใช่กกต.เป็นคนกำหนด
ค่ะ
เมื่อเขา
เห็นชอบหรือไม่เห็นชอบกับการมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
กำหนดมาเขาก็เห็นว่า
นี่
มันประหยัดงบประมาณ
ขนาดผมมันก่อนจะทำโพลนะ
เพราะถ้าเราขอ 2ครั้ง
ค่ะ
ยังต้องให้ทีมงาน
มันจะตกประมาณ
คุณ
6,000 ล้านกับ
สมฤทัยทรัพย์สมบูรณ์ได้ตรวจสอบ
5,000 ล้าน ก็ประมาณ 11 ล้าน
ให้ทำโพลได้เปล่าวะ
11,000 ล้าน
ก็กฎเกณฑ์เหมือนกับกรณีของการเลือกตั้งเลย
แต่ว่า เมื่อเอามารวมกัน มันเหลือ
ค่ะ
ห้ามเฉพาะก่อน7 วัน
ประมาณ 7,000 7,000 7,000ล้าน
ห้ามเฉพาะก่อน7วันถึงวันลงคะแนน
ก็จบไปประหยัดไป 4,000 ล้าน
เพราะฉะนั้นก็เป็นนั้นว่าณขณะนี้
เพราะในช่วงที่ สสเนี่ยช่วงแรกเนี่ย
พรรคการเมืองรณรงค์ได้เต็มที่เลยนะ
ประชามติมันจะไม่ค่อยใช้เงินมาก
ย้ำเลย นับจนถึงขณะนี้
มันจะใช้เงินเฉพาะในส่วนที่เป็น
พรรคที่ชัดเจนเกี่ยวกับการแก้รัฐธรรมนูญร่างรัฐธรรมนูญก็คือพรรคประชาชน
หนังสือไม่ได้หยิบมาด้วยหนังสือ
เห็นชอบ
ถึงขนาดกำหนดเป็นเงื่อนไขใน
ชาติตอนนี้เรา
MOA
ค่ะ
พรรคภูมิใจไทยประกาศหรือยัง
พวกนี้ไอ้ ประเด็นรัฐธรรมนูญนะครับก็
ภูมิใจไทย
แล้วครับ เนี่ยมัน
ถ้าดูจากที่ทำมาก่อนหน้านี้แสดงจุดยืน
พอของประชามติเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิด
ก็น่าจะเห็นชอบไหม
ครั้งนี้ก็
ก็เป็นความพยายาม
ใช้ไปเฉพาะประชามติ
ไม่
ที่จะให้
ประมาณ
พรรคภูมิใจไทย
แก้
จุดยืนเขาจะเห็นชอบไหม
อันนี้ไม่แน่ใจค่ะพี่ยุทธ
ทำไมเธอไม่แน่ใจ
<laughs> ไม่แน่ใจเลยค่ะว่าจะเห็นชอบหรือเปล่า
พรรคอื่นเป็นยังไง เพื่อไทยเห็นชอบ
ค่ะ
ถ้าดูจากกรณีที่คุณจาตุรนต์ฉายแสงถูกไหมที่ออกมาเคลื่อนไหว
ค่ะ
พรรคการเมืองขนาดนี้ที่ประกาศเป็นทางการแล้วว่าไม่เห็นชอบแน่มีอยู่พรรคเดียวที่ทางการนะ นึกไม่ออกเหรอ <laughs> รักชาติ เอาวันก่อนชัยวุฒิหัวหน้าพรรคชัยวุฒิธรรมานุสรณ์ที่ไปสมัคร
ค่ะ
แล้วไปเจอกับไอลอเขาให้กา ชัยวุฒิบอกอย่าโกรธกันนะคุณชัยวุฒิ กาควาบเลยไม่เห็นชอบนี่ไง อ้าว เป็นยังไง เอาตกลงต่อไปนี้ เห็นชอบไม่เห็นชอบ เพราะฉะนั้นแสดงจุดยืนได้เต็มที่เลย เฟิร์น สำหรับพี่ส่วนตัวเห็นชอบ
ค่ะ
ให้ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ อ่านเนื้อหาสาระอะไรก็แล้วแต่ รัฐธรรมนูญควรจะมาจากประชาชน เท่านั้นเอง เหตุผลหลัก แต่แน่นอนคนที่ไม่เห็นชอบก็คงมี เป็นต้นว่าคุณลุงคนนั้นน่ะ
ค่ะ
อย่างนี้ใช่ไหม
ที่ไปเจอกับคุณใหม่สิริกัญญานะคะ
นั่นแหละ และรวมถึง ประโยคที่มักจะพูดบ่อยๆ โดยพรรคการเมืองหลายพรรคสมัยเป็นรัฐบาลก่อนหน้า ไม่เอ่ยชื่อเดี๋ยวจะมีผลข้างเคียง ที่มักจะพูดประโยคที่ว่าเหมือนคุณลุงเลย ทำไมจะต้องไปแก้รัฐธรรมนูญไปแก้เศรษฐกิจแก้ปากท้อง ภูมิใจไทยนี่แหละเป็นคนพูด
คนละครึ่งพลัสใช่ไหม
อันนี้ต้องไปตามกันดูนะ เรื่องรัฐธรรมนูญ เห็นชอบหรือไม่เห็นชอบท่านผู้ชม เอายังไงดี ท่านผู้ชมช่วยเขียนมาหน่อยเอาเฉพาะคร่าวๆ เห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ กับการมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ เห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ เอามา แสดงความเห็นก็เข้ามา เห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ มา
ท่านผู้ชมแสดงความเห็นกัน เรื่อยๆเลยค่ะ
คือเนื้อหามันต้องไปถกกัน ถึงเวลาเขามีเวทีแหละแต่สำหรับผมแล้ว
ค่ะ
หลักการข้อเดียว รัฐธรรมนูญควรจะมาจากประชาชน ไม่ควรจะมาจากการรัฐประหาร แล้วดันฉีกยากซะด้วย เอาไม่ใช่ฉีกยากฉีกไม่ได้ผิดกฎหมาย
ค่ะ
ถ้าเราประชาชนคนทั่วไปเกิดไปฉีกนี่ติดคุกนะ
ไม่ได้นะคะ
แต่ว่ามีคณะรัฐประหารเขาฉีกได้ <laughs> ง่ายมากเลย ตัวแทนประชาชนเนี่ยจะแก้รัฐธรรมนูญแต่ละทีเลือดตาแทบกระเด็น และแทบจะแก้ไม่ได้เลย แต่รัฐประหารเพียงเสี้ยววินาทีคว้าเขาให้ ประกาศฉบับแรกๆล้มเลิกรัฐธรรมนูญอะไรประมาณนี้ อ้าว เห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ ตามสบายเลย เราก็ต้องเคารพความเห็นที่แตกต่างถูกไหม
ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมไม่เห็นชอบก็ตามสบายเลย
ก็มีทั้งสองความเห็นเลยนะคะ